มาจังหวะกูมาแล้วลางสังหรณ์กูมาแล้ว เฮ้ยชุบเฮ้ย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  โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม Feeling Rock เช่นเคยฮะกระดานรถซุปเปอร์คาร์แข่งด่านตายแล้วอย่างนี้นะฮะวันนี้เราเอารถ โอ้โหแรงๆมาดวลกันเลยฮะเฮ้ยยิงท่อมาเลยฮะ
มา
มาไป
โอ้ยทำไมคนอื่นแม่งออกตัวเร็วแรง
เฮ้ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้โหเลยโอ้โห ใครชนต้นไม้วะน่ะ
ใครไม่หักเขาเนี่ย
อะไรล่ะไอ้เล่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูก็หลุดเหมือนกันรถโคตรเบาเลย
ใครชนตูดรถกู
รถโคตรเบาเลย ไป มาที่สามฮะ
เสาไฟเด่นเบียดกูอีกแล้ว
เฮ้ย ไปเว้ยเอ้ยโอ้โหมาค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะยากก็ตรง
เฮ้ยอย่าชนตูดกูเลยไอ้โอ๊ต
โอ้โห
โอ้ยสัตว์ที่เดียวกันเลย
ผลกรรมไม่ตามทัน
โอ้ยมึงจะชนแล้วนักหนาเนี่ย
ยังไม่อะไรวะน่ะ
โอ้โห
โอ้ยากเลย
โหทางมันโคตรลื่นเลย
เฮ้ย
โอ้ยแลมมึงดูแลม
เฮ้ยมันขึ้นไง
โหยาก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ผิด
ใช้ได้เลยเนี่ย
ยากอยู่
ปิ๊บได้จันไรวิวันชัยเยมากเลย
มันต้องหมุนยังไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว กูขอตั้งหลักใหม่แป๊บ มึงใจเย็นๆกันดิเฮ้ยโอ้โห
ใครแม่งเล่นระเบิด
ไอ้เล่เหี้ย
เอ้ยซากรถไอ้เหี้ยเลมึงเล่นถาม เป็ดเลยสัตว์
ยาก
ไอ้เหี้ยซากรถแม่งขวาง
ไป โอ้ย กูจะได้ไปไหมเนี่ย
กูว่าอะไร
ไอ้ ตกน้ำกันเป็นแถบ โอ้ยเหนื่อยใจ
พี่เต้เมื่อกี้ใครชนพี่ เต้ใครชนพี่เหรอพี่เกี้ย
มึงไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยของไปสัตว์ อุ้ยมันตีลังกามันเท่มากเลยนะ
อ๋อต้องตีสองรอบกูรู้ละจังหวะต้องตีสองรอบโอเคเห็นละ
เออมันเขา ออกแบบได้ดีมากเลยนะ
เอาแม้เราตีสองรอบ
แล้วประเด็นคืออะไรแบบพี่เตยแม่งตั้งไว้สองรอบไปเหี้ย
สองรอบเออเห็นไหมเล่าสองรอบไม่รอดเลยสัตว์
มัน
ยากอ่ะเฮ้ยด่านนี้เจอของจริงละ
มันแดชพิติเกียด
ทั้งวันละมึงวันนี้ไม่ต้องห่วง
ดีขึ้น
อ๋อจะเบียดกูทำไมเนี่ย
เออมา
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไม่รอดว่ะ
เกมมาแล้ว
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งเล่นระเบิด
อะไรใครระเบิดอะไรวะ
มันยาก
เปิดเจียวะ
ไม่ต้องระเบิดหรอกเดี๋ยวก็ตายกันเองอะ
นั่นไง เฮ้ยแต่เออ เอ้ยกลับฝั่งนี้ด้วยนะ <laughs> มันได้แค่ฝั่งเดียวอ่ะ
ฮะเคน
โอ้ยเป็นซากเลย มันต้องตีด้วยความไวกดลงโอเครู้เรื่องแล้วต้องกัดจังหวะดีๆฮะกัดจังหวะให้เหมาะ
เกมนี้เป็นเกมสร้างศัตรู
มีใครข้ามแรมไปได้ยังบ้างเนี่ย
อุ้ย
ดู
โอ้ยหลุดโอ้ยยาก
อะไรนะ
เฮ้ย
แผนไหนไว้เหี้ยงง
แผนที่มึงอยู่มา
เฮ้ยชุบ โอ้ยนิดเดียวเอง จังหวะไม่ได้ มันต้อง
ยากยากยากเนี่ยยากมันยากตอนที่ใช่ไหมตอนที่
ยากจังหวะสองจังหวะแรกง่ายแล้วตอนเนี้ยเหลือจังหวะสองเนี่ยแหละ
จังหวะแรกเหมือนมันบังคับให้มันไปได้แล้วอ่ะ
อุ้ยล้มกระแทก
โอ้
ไอโอ๊ตโอ้โหไอโอ๊ตเสียจังหวะกูหมดเลย
โอ้โหโอ๊ต
กูกดผิด
ยาก
ผมว่าคลิปนี้มีครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่
ก็คงไม่พอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลากเฮ้ยเลยลูกเลย checkpoint
เฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไอเคนได้เหรอ
โระเบิดเลยรถระเบิดเลย
อ้โหเคนได้ละอะไรวะ
อ้าว
แต่ก็ได้ checkpoint แล้วนี่
ได้แล้วผ่าน พอดีนะ
เออไปลูกดีๆลูก
แกล้ง ไม่ทำนิสัยเหมือนมึงหรอกคือคนเก่งอ่ะคนเก่งเท่านั้นแบบ professional เท่านั้นถึงจะข้ามมาได้คนใครผ่านได้ไม่ได้แบบ
ซาวไม่มีอะไรเดลี่นิกา
ซื้อแกงก็
รอดูรอบนอกเลย
จังหวะสองย่างฮะ
ตอนนี้ ของเลยติดน้อยละ
ดูเครื่องดูเครื่อง โอ้โหต้องไต่ขวาต้องจังหวะต้องเป๊ะจริงๆอ่ะมันต้องแบบแตะล้างให้ได้อะล้อมันอ่ะ
คือ
ยาก
พี่เห็นช่องที่จะไปผ่านทางไอ้อันสองหรือเปล่า ตรงนั้นแหละพี่ตรงนั้นก็คือเราต้องแบบติดลงมาด้านล่างนิดนึงให้มันพาไปเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือแบบใครที่สามที่สอง
โอ้ย เริ่มเหนื่อยกันละ นี่มึงมาตีคู่กันด้วย ติด แม่งไม่รอด
ไปได้
ไม่ผ่าน
ไอ้เคนรอบสองยัง
ไม่ขับเครื่องสายไทย
อุ้ยเอากระแทกอะไรวะ หากินไปฮะ
ฮะ
ไอ้บ้า
เขาแบบไหน
เอ้ย ถอยหน่อยถอยหน่อย
โอ้ยคนเห็นเลย
ไอ้เคนรอบสองเหรอ
รอบสองแล้ว
เฮีย ไอ้เฮียชน
แรงต่ำโอ้โหแล้วเปิดเป็นซากเลย มาจังหวะกูมาแล้วลางสังหรณ์กูมาแล้ว เฮ้ยชุบเฮ้ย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  ไอ้เหี้ยเลย โอ้แม่งจังหวะมาดีๆแม่งเอ้ย
รอบผ่าน
ไอ้ขอบ
ไอ้เคแม่งผ่านไปแล้ว
ผ่านรอบสองแล้ว
จากไร
โอ้โหขับยาก
รถซื้อแกงมันผ่านไม่ได้พี่
เหี้ยเอ้ย ว่ารถผมก็แรงนะ
เฮ้ยรถ
อุ้ยโอ้โหมันไม่แตะ
ซื้อเก็บไม่ถึงนี่
อุ้ยเอาเหี้ยเตะติดเลยเฮ้ยแล้วกูติด
เฮ้ยแน่จริงอย่าเข้าเส้นชัยดิใจเปล่านายอะใจเปล่า
กูไม่จ่ายไป
ตอบ
เข้าเส้นชัยดินาย
ไปชึบ
กูว่าวันนี้
วอริโอ
คือใจจริงก็ไม่อยากเข้านะแต่
เอาเฮ้ยติดอะไรวะเฮ้ย
ติด
ไอ้ห่าแล้วจมดินไฟไหม้ด้วยประเด็นอะไรวะ
ตรงนี้เอาคันนี้มาดีกว่า
อะไรวะ
จริงๆมีคนเข้าที่หนึ่งนะใครเข้าที่หนึ่งไป
ไอ้ก้า
ไอ้โอ๊ตเหรอ นี่มึงจะชนะทุกด่านเลย
โอ้ย มันติดอะไรวะด่าโคตรบั๊กเลย
เงินหมื่นเป็นหกอะ
รอบด่านแรกว่ารอบแรกว่า
ใครขับผ่านไม่
เอามาต้าถอยไป
รอบสามแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่ดีก็กระโดด แล้วเป็นอะไรอ่ะอยู่ดีก็กระโดดเลยอ่ะ นี่กูสะดุดขี้มดเหรอ
ชนมดกระเด็นเลย
โอ้แล้วกูเป็นไรเนี่ยน่ะไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ ด่าสตีอะไรเนี่ย เห็นปะอยู่ดีแม่งก็กระโดดไปเองอ่ะเหมือนกูชนอะไรเลยอ่ะ
ดูพี่เต้ยดิ
น่ะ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  อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
มันเกี่ยวกับรถนะพี่ลองเปลี่ยนคันอื่นดิ
มันคือหีสิงพี่
อะไรวะ
เอาไปได้เฉย
แก้เองก็ได้วะ
โอ้มาก็ตกตรงเนี้ยแม่งกูระแวงตรงทางขึ้นเมื่อกี้ งงมาก
แม่งหลอนกัน
เฮ้ยเฮ้ยคือได้ใช่ไหม
รอบแล้ว
พอแล้วตัดจังหวะหมดละ
เหี่ยว
ไปขวาทางให้กู
พี่ออฟ ทุกคันเลยไหม จะเอาทุก checkpoint เลยไหม
เฮ้ยชึบมาแล้วต่อเต้ยมาแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ได้กับเขาสักทีกู โอ้ย แม่งกูจะผ่านรอบแรกได้เหงื่อตาแทบกระเด็น จังหวะมันกว่าจะมาได้ เอาล่ะตอนนี้กูก็ไม่รีบแล้วผ่านจุดนั้นมาแล้ว มีใครเข้าที่หนึ่งอ้าว โอ้ยออฟยังทิ้งเยื่อใยให้กูอีกนะ โอ้โหนี่นะรถขับไว กูเลยรอด ขับไวๆอ่ะรอดไอ้ออฟแม่งวางไว้
พี่ออฟ
ขับไวๆเลยจะรอด ให้ได้สักอ่ากูจะบอกว่าไวๆตอนนี้กูเบรกไง
นี่
ตอนนี้กูเบรก
สรุประเบิดใคร
ไอ้ออฟไปดิ
ว่าแล้วปะ พี่ออฟแม่งปาไป checkpoint
ไอเล
พี่ออฟเข้าเลยกูไม่กล้าเบรกเลยอ่ะ กูไม่กล้าเบรกเลย กูล้มโชว์เลยระดับแรกกูตีลังกาม้วนหนึ่งรอบ
เฮ้ย
สวัสดีลุง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ขอบบาซ่าพัง
เรียกรถดิฟ
เฮ้ย รอบแรก
มาเว้ยของจริงรอบที่สองมาแล้ว
เฮ้ย
แรกแบบ
ฮู้เหินเข้า
ดูจากสภาพไปโค้งแบบเหี้ยเลยขับโค้งเลย
เฮ้ย มันเร็วไป
ไม่พี่เก็บทุกโค้งไงพี่เป็นคนชอบเก็บสถิติ ยังไงต้นไม้กูก็เอา พี่เป็นคนที่เก็บทุกแต้ม
ไม่คือเราเข้าใจไงเขาขับมอเตอร์ไซค์เขา
ไม่ค่อยชินกับรถนี้ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะนี่พี่ขับยกหน้าเลี้ยงแต่ต้นทางยันเส้นชัยอ่ะ
คือแบบผ่านแล้ว
เอายกไหวพี่ปกติขับซาเล้งนี่
ไม่เคยเห็นกัน
มาแล้วมาแล้ว
แม่จะมอยห้อย
เคน
ได้แต่มองเธอข้างหลัง
เคนผ่านแล้วเคน
มาฮะของจริงจะมาอีกรอบนึงแล้วโอ้คอมพาซ่า อ้าวเฮ้ยติดอะไรวะ อ้าวดูดิมันติดมันคักเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ คืออะไรอ่ะ ด่าแม่งบั๊ก
โอ้โหไอเลไอเด็กจระเข้
กลัวมันเด็กและยำตับบอล
น่ะ อะไรมันคืออะไร เมื่อกี้เห็นคอมพาซ่าไปข้างหน้าแล้วอ่ะคอมพาซ่ากลับมาที่หลังได้ไงวะ
ไม่รู้
คอมพาซ่าไอ้นี่แน่เลยอ่ะปิงแน่เลย
เป็นความลับส่วนตัว
พี่เตอร์เชื่อผม
น่ะน่ะ น่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
คอมพาซ่าวาร์ปไป
เปลี่ยนเน็ตซะ เปลี่ยนเน็ตเถอะ
ไม่เกี่ยวที่พี่มันเป็นแค่ทุกคน
คือเน็ตพี่ซื้อแกงจะเป็น
กระตุกไหมกระตุกกระแทกไหมน่ะ อะไรอ่ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนเน็ตมาไม่ใช่หรอ
มันไม่ได้เป็นที่กูไอ้คอมพาซ่าก็เป็นไม่ใช่กูเป็นคนเดียว
มาพี่
ติดพี่ผม
น่ะ
เออพี่ขับชนเองอะคอมมันพี่แล้ว
น่ะ
ไม่มี
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยกไปซ้ายกูอีก ดูนะดูนะเด็กกระแทกนะกระแทกนะ น่ะไอ้คอมพาซ่ากระแทก
ไม่เนี่ยกระแทกตู้คอนเทนเนอร์
เขากระแทก
อะไรวะ
กระแทกลมพี่
เออกูกระแทกลม คืออะไรอ่ะกูกระแทกลม น่ะ เกิดอะไรขึ้น
พอ
มันเกิด
21
ชีวิตกู
โอ้ยติด
กระแทกลม
ไอ้รถมันกู
โอ้ยเอาระเบิดเลยเฮ้ย รถมีระเบิดเลย โอ้ยเอาระเบิดเลย เฮ้ย โอ้ยเอาระเบิดเลย เฮ้ยไอ้อะ
จะผ่านอยู่แล้วไอ้เลมรีบ
กูกระแทกอะไร มีใครเห็นไหมว่ากูกระแทกตู้คอนเทนเนอร์ เศร้า โอ้โหได้เหี้ยอะไรเนี่ย
อย่าลืมนะครับผมกดไลค์ให้กำลังใจพี่เต้ยด้วยนะครับ
เฮ้ยถามหน่อยมีใครเห็นกูกระแทกตู้คอนเทนเนอร์ไหม
เห็นกันหมดเลย
เห็นพี่กระแทกลมพี่
เออ
พี่กระแทกลมอย่างเดียวเลย
ใช่ไหมทุกคนเห็นพี่กระแทกลมอย่างเดียวใช่ไหม
เออพี่กระแทกลม
รถเดียวกัน
เออ
แต่งเหมือนกันอีกใช่ไหม
ลมเหี้ยอะไรแหละแข่งชิบหายสัตว์ ชนระเบิดเมื่อกี้ดูกูชนลมระเบิดอะมีใครขับได้กูไหมล่ะขับชนลมระเบิดอะไม่มีหรอกกูเดียวคนเดียว ไอ้ห่า
ผมว่านะ
ปวดหัวมากด่านนี้
ด่านนี้น่าจะมีแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่พี่เขาอาจจะ ผ้าคลุมล่องหนแล้วก็เอาอะไรมาปิดไว้
ตั้งแต่
ดนตรีมาเลย โอเคผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กันด้วยนะฮะลาไปก่อนครับผมบานแจ้จ้ะ
ตั้งแต่ด่านที่แล้วอะไอ้ที่ชนหินอะ